ครับผมสวัสดีครับผมจิตแปดแปดพ่อเบื้องต้นไม้ต้นละห้าร้อย <laughs> ว่างเลยว่างเลยต้นละห้าร้อย
โอ้ ตัวละห้าบาทเท่าไหร่เว้ยใช่ไหม
ต้นละ <laughs> ต้นละห้าบาท
ไม่หรอกเลย นะ
ฮะ
คือแพงเราแพงตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนส่งมาให้ต้นละเป็นหมื่นพุ่นนะ
ผู้ใดสิซื้อมาให้อีก
ไม่
กล้วยไม้กล้วยไม้ว่าเดี๋ยวมา ปลูก กล้วยไม้นี่ก็ ต้นละ ร้อยห้าสิบ กระถางละร้อยห้าสิบ เอาเห็นก็เห็นนี่พ่อมักปลูกเนาะ ก็เลยซื้อมาอันเนี้ยมันมันสามารถไปเพาะได้เลยพ่อ พอใส่อันอันมันปักช่ำอ่ะนะ ปักช่ำแล้วก็ พอใส่อันนั้นได้เฮ้ยเขาจะขายต้นละร้อย ต้นน้อยๆขาเขือบนี่บาตาหักติด เขาเจ้าซื้อกันอุ้ยเดี๋ยวนี้ต้นไม้ต้นละเป็น แสนก็มีเมีย อันพอดีผมไปกับเพิ่นอ่ะเพิ่นปลูกบอนสีไว้
นั่น
พวกบอนสีอะตะเกีย
กูบอกเขาเปลี่ยนห้าง
เป็นทางไหน
มันใด
มันได้บ่
บอกเขายื่นตัวที่ศาลยื่นออกมาหาคกไม้มันก็ต่อใดกันครับไปทั้งนั้นไปไปไหนลงบังคับกัน
อืม เออ
เขาว่าเขาบอกนะให้จังสันตัวเขาดูความกูเขาเถียงกูยัง ไอ้ทางนั้นเขาเฮ็ดจังสันเหรอกู
บ่ไปเหยียบบ่โอ้ยตายแล้ว บ่ไปเหยียบครับ มาเบิ่งบ้านครับผม
เจ็ด
สิบเจ็ดขั้น
งาน
หนึ่ง สองโอ้บันไดขึ้นดาดฟ้านะสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอันนี้อยู่แน่นะไอ้นะ
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
แข็งแรงแล้วนะ
มันเตรียมไปซื้อกันแล้วคุณนะก็ติดตัง
บุ้ย <laughs> เพิ่นมั่นใจในฝีมือการแต้มเพิ่นครับ นะครับ อันนี้ข้างบนบ้านเลยครับผมบู้ครับผม
ป้า
อันนี้ก็คือ
เล็กน้ำแน่นนะ
เจียด้านบนนี้เจียเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ทาสี
อะไรท่าทีแล้วก็เจียวแผ่นขึ้นมาปู
ลายทาสีเราแผ่นขึ้นมาปู ปูข้างเทิงเฮ็ดข้างเทิงผีก้อนก็ได้อ้ายผมว่า เพราะว่าเพราะว่าเจ้าเจ้าแนวมันมีแนวคำเบิดแล้วผมว่าเจ้าปูข้างเทิงผีก้อนก็ได้ แล้วช่องนั้นจ้องไว้เฮ็ดหยังอ่ะ
ไปยกเป็นแผ่นขึ้นแล้วครับ
โอ้
แต่ว่ายกขึ้นมาแผ่นนี้แล้วก็เอาล้อปูขึ้นตรงๆเลย
อืม ยกขึ้นมาตั้งยกขึ้นมาตั้งติ
ครับ
เจ้าคือบ่ขึ้นทั้งพี่รถ
แล้วมันยาก
แทนที่เพิ่นสิ
เอาเชือกผูกใส่วันนี้ก็ ยกขึ้นตรงตั้งขึ้นสองเมตรมาละแผ่นมันเมตรยี่เห็นบ่
เออ
วันนี้กะว่ามันบิดเมตรยี่แล้วเขาก็เอาเหล็ก เขาห้องใต้ปั๊บแล้วเขาก็ค่อยเอ็นลงง่ายกว่ากัน
อืม
เดี๋ยวลากขึ้นมาถึงแห้งยาก
อืม
แต่ว่าอยู่ข้างบนนี่ผู้เดียวก็ได้อยู่ข้างล่างจะดึงเชือกสอง
เออ
ขึ้นมาแล้วก็เอาเหล็กเสียบไว้ก้น คอยวางลงวางลงปึ๊บคอยเนี่ย
ครับผมด้านนี้ ขึ้นมาข้างเทิงก็จะเห็นบรรยากาศอยู่ประมาณนี้ครับ
สาน้ำเลยให้มาเปล่านะมึงนึงให้ไปตกตกนึง
อ๋อ นี่ครับส่วนด้านนี้นั้น นะครับก็จะเห็นทิวทัศน์ ค่อยยืนอยู่ตรงนี้ค่อยขาสั่น <laughs> ค่อยยืนอยู่ตรงนี้ค่อยขาสั่นเลยครับผม อ่าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเหรอบาทนี่ ต้นมะขาม บ่ผมหูวางสิให้เจ้าตัดปลายไปเลยนี่ไอ้ ต้นมะขามเนี่ย
เดี๋ยวจะขึ้นเฮ็ดอีกอยู่
ตัดปลายมันเสมอนี่เลย ให้มันแผ่ออกข้างๆไหมไอ้
ไปทางบ่เห็นได้พุ่นน่ะออกไปถนนใหญ่เลี้ยวเข้ามาบ่เห็นซ้ำ
ฮะ
ไปถนนใหญ่เลี้ยวเข้ามาบ่เห็นซ้ำ
บ่เห็นเฮือนอ่ะ โอ้มันบ่ได้มันบ่ได้โซ่เฮือนเนาะ อืม
ว่าสิออกพุ่นแล้วมันเที่ยงพุ่นแล้ว
เออพี่แล้วเพียงก่อนไปยังว่าให้มันเสมอบ้านเลยตัด ให้มันแผ่ออกบัดนี้
เอามามาเลยมันเหลือเห็นดาดฟ้าแล้วนะ
เออ บัดนี้มันแผ่ออกข้างเนาะ แต่ว่าเอาสูงก็บ้านจักหน้อยก็ได้ดอกว่า บ่แม่นว่าเพื่อเป็นโฮมเพื่อเป็นอ่าต้านลม ต้นมะขามต้านลมไว้ให้ในก็ยังดีจักหน่อยนึงหั้นนะ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ โอ้ นี่ครับ สร้างมันก็เฮ็ดงานนะครับ นี่ครับบันได อันนี้เป็นบันไดนะครับนี่ บันไดขึ้นบันไดลงนะครับผมไม่ชันมากนะครับผมไม่ชันมากก็ลงไปนี่ก็ลงข้างล่าง แล้วก็ เฮ็ดยังอ่ะ เจ๊ยัง โอ้ใส่อันไหนแล้วติ นี่ครับโอ้บันไดสิบเจ็ดขั้น กันเราข้างล่างกี่ขั้นน่ะ หนึ่ง
ห้า
สองสามสี่ห้าห้าขั้น อ๋อ ข้างบนสามบ่
งาน
<laughs> คือต่างกัน
ฟังหุ่นมันสูงเด้โอ้ฟังเออฟังหุ่ พื้นสูง ฟังนี่พื้นมันต่ำ
สามเจ็ดห้าสามหนึ่งเจ็ด
คือเลย
<laughs> บันได
สามห้าเจ็ดงวดสิมา
โอ้สามห้าเจ็ดเต้
<laughs> บันไดตามบันได
<laughs> บันไดสามห้าเจ็ดนะครับผมสามห้าเจ็ดนะครับผม
แต่ว่าเพิ่นมาบอกไว้เพิ่นมาบอกกัน เจ็ดเก้าห้า
เออ
นอนอยู่นี่ผู้เดียวเปลี่ยวใจ
อยู่นี่เจ็ดเก้าห้าโอ้ยเราจะเป็นหลายตัวนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ครับโอ้ยนี่ นะครับ ความคืบหน้าของบ้านนะครับผมเนาะ นี่ครับเพชรระเบียงออกมาต่อมาเรียบร้อยนะครับเพชรทำระเบียงต่อแล้วนะ ครับผม นี่ตีโครงตีอะไรเรียบร้อยนะครับผมช่างเขาทำแบบงานเชื่อมไม่เสร็จแล้วก็ค่อย ปูแผ่นนะครับผมเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็แผ่นนี้สามารถพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็น่าจะเอาแผ่นขึ้นไม่ได้นะครับผมเนาะ นี่แหละ นี่บ้านคอย บ้านน้องต้นอ้อครับไม่ใช่บ้านชิดนะครับ นี่ครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม คือช่างเขาทำสองคน นะครับผมก็อาจจะล่าช้าแล้วก็ คือพี่เขาจะทำละเอียดมากครับผมทำแบบให้ผมแบบดีมากก็คือมีการเชื่อมแล้วก็มีการเจียอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมเพื่อความอ่ามั่นคงแข็งแรงแล้วก็ทาสีทาสีตรงรอยเชื่อมรอยอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมก็พี่ชายก็ทำให้แบบอย่างดีนะครับผมใครสนใจนะครับผม นะครับผมโครงบานแบบนี้นะครับผมสวัสดีครับ ติดต่อได้เลยครับผม